สุกแล้วค่ะทุกคน แกงเห็ดเผิ้งเขาสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วนี่เด้อเห็ดเผิ้ง
หนูใจกระถาง ไม่ใช่
ดูส่งข้อความบอกกันแล้ว ดูค่ะทุกคน
คุณครูเก็บมา
แกงเห็ดเผิ้งจ้า ถึงมันสิแก่ก็กินได้อยู่
อืม
แซ่บเลยจ้า เห็ดเผิ้งแห่งปีจ้าทุกคนนี่
อื
ให้ให้ยายติ๊บจ้า
ม
กินคนเดียวเฮ็ดแนวใดสิเมิด กินกับข้าวเหนียวเอ็ดแนวใดสิเมิด ซดน้ำโกโก้เลยจ้ะทุกคนใส่แกงเห็ดเผิ้งใส่หน่อไม้ เอิ้นไหมเอิ้นยาย สวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อวันนี้เรามา มาสิแกงเห็ด นี่คือเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งไอ้ตับเต่าเนาะเห็ดเผิ้งตับเต่า หรืออันภาษาบ้านเขาเอิ้นเห็ดเผิ้ง
ห้าม
เห็ดเผิ้งทามอืมอันนี้เห็ดเผิ้งข้าวแม่นบ่คะสีขาวเนาะ
อืม เฮ็ดผึ้ง
เห็ดเผิ้ง
เฮ็ดผึ้งเข่าบ่ยายมน
เห็ดเผิ้งข้าวเนาะเห็ดเผิ้ง
เพิ่งข้าว
เออเหมือนน้ำผึ้งเลยอันนี้เห็ดเผิ้งตับเต่า เวลาย่ำมันสิกึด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 เดี๋ยวเนาะอันนี้เนาะ
เออเขาไม่ได้ปลูกนะคะของของของธรรมชาติจ้ะ
โอ้สะอ่อน อืมไม่ได้ถูกนะจ๊ะ เออไม่ใช่ถูกนะจ๊ะท่านไม่ได้ปลูกนะจ๊ะเป็นของที่เก็บจากธรรมชาติในป่าจากธรรมชาติเลยค่ะทุกคน คนที่ไปหาเลยหาเก่งเก่งเบิ่ง
ตัวน้อยๆคือปลาซิวนี่แหละเก่ง
อืม เออเก่งบ่โอ้คนหานะดูค่ะทุกคน ปาดเบิ่ง ใหญ่กว่าฝ่ามือค่อยอีกเบิ่งเบิ่งโอ้สะอ่อน อันนี้เห็ดเผิ้งไอ้ นี่ก็ เห็ดเผิ้งคามเนาะนี่เนาะเห็ดเผิ้งคามเพราะว่าเวลาล้างออกมาน้ำมันจะออกสีฟ้าๆเนาะจะคล้ายๆสีคามอันนี้ ขามันจะต่างกันนะทุกคนนะดูนะอันนี้เห็ดเผิ้งคามอันนี้เห็ดเผิ้งทาม
คนละขาเลยแหละ
อ่าคนละแบบกันเลยอ่ามันสีแบบว่า คนละแบบคนละอย่างขาใหญ่ขาโต้ยแล้วเนี่ยเนี่ยฐานใหญ่มาก ดอกข้างในมันก็แข็ง แข็งมากแข็งตึ๊ดๆเลยอันนี้จะนิ่มๆอันนี้จะเป็นนิ่มๆข้างในแต่ก็แซ่บคือกันจ้าทุกคน แซ่บหลายเด
ถ้ามือแรง้จังเก็บนี่หันซุ่มนี่หันซ้ำนี่แหละ
อ มันจะ
ซุ่มน้อยนี่สิซ้ำนี่แหละเก็บมือแรงจังเก็บ
เนาะมัน ต้นน้อยมันก็สีใหญ่สีเท่าๆกัน โอ้ ข้างๆก็ดูคลิปอยู่นะคะทุกคน คลิปปีนเขาวะนะ ตอนนี้กำลังล้างนะคะทุกคนกำลังอันนี้เห็ด เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งข้าวนะจ๊ะดูอันนี้งามๆเนาะ สีมันเบิ่ง แกงยำแมลงเด้อทุกคนเด้อ รอดูตอนแกงยำแมลงลูกขาสะอ่อนขามันทุกคนใหญ่
ใหญ่กว่าค่าควายว่ะ
อ้อใหญ่กว่าขาข่อยใหญ่กว่านิ้วโป้ง เออแต่ว่านิ้วมือใหญ่เท่าใหญ่กว่านิ้วมืออีก เพื่อน เดี๋ยวจังล้างซอยยาย ถ่ายก่อนเบิ่ง อันนี้ล้างน้ำเกลือนะจ๊ะทุกคน เอาน้ำเกลือมาใส่กระมังไว้เออแช่น้ำเกลือสัก
แช่น้ำเกลือ
ห้านาทีถึงสิบนาทีจากนั้นเราก็มาล้าง ล้างออกถูออกในดิน ดินที่อยู่ตรงไอ้นี่มันนี่ตรง เขาเรียกว่าอะไรดอกมันแล้วก็ตรงขามันสิออกแต่อันนี้มันล้างง่ายเนาะเห็ดอันนี้เนาะมัน
อืมเนี่ย
มันใหญ่เนาะมันมันไม่ไอ
มันบ่ติด
มันไม่ติดแล้วมันก็ไม่ไม่เละง่ายเหมือนดอกนี้นี่ถ้าเป็นผึ้ง เห็ดผึ้งคามนี่มันสี มันสีหลุดง่ายแล้วมันก็แบบอ่อนแอเนาะมันไม่ค่อยอันนี้เห็นไหมเนี่ย
อืม ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรง
ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงนะคะอันนี้ค่อยๆล้างอันนี้นี่ตัวดอกนี้นี่แต่อันนี้เนี่ยเอาโลดค่ะรูปเลยแข็งโป๊กโป๊กฟาดใส่หัวหมากับหมาก็ร้องเองเลยล่ะ แต่อันนี้มันสีรุดถ้าเผื่อเฮาอันนั้นนี่เนี่ยมันจะออกเป็นสี ฟ้าฟ้าคำคามแล้วนี่ทุกคนถ้าบีบบีบเนาะถ้าล้างไปเรื่อยๆมันจะออกสีฟ้าฟ้าน้ำมันเนี่ยตรงนี้นี่ แต่ดอกมันก็จะหนาดอกหนาแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นไอ้ ไอ้นั่นมันเนาะสปอร์มันจะอยู่ตรงนี้แหละอืมสปอร์เวลาเขาไอ้นี่มัน อ่าจะจะแตกต่างกันมากนะคะอันนี้ก็เหมือนกันอ่าถ้าปล่อยให้มัน เก็บมืออื่นเนาะหรือว่าตอนบ่ายหรือตอนแรกเนี่ยดอกมันก็สิใหญ่พอๆกันกับอันนี้แหละ นี่ แล้วทุกคนนะอันนี้อันนี้ดอกแม่เลยอันนี้อันนี้ดอกลูกนี่มันก็สิใหญ่พอๆกันนะนะทุกคนเอ้ยเบิ่ง ความแตกต่างของดอกใหญ่กับดอกน้อย อ่ามันความอร่อยของมันก็เท่าๆกันอันนี้ใหญ่มาก นี่ ดอกใหญ่กับดอกเล็กนะจ๊ะทุกคนโอ้โหสอนเนี่ยแต่ถ้าปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้ไม่ยังไม่เก็บมันก็สิใหญ่กว่านี้อีกทุกคน เท่ากับจานพละจานข้าวพละนี่ถ้าดอกนี้ปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้นี่ มันก็สิใหญ่ทำจานข้าวพละ ดูเด้อนี่เด้อ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดผึ้งเด้อเขาเจ้าเอิ้น เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดผึ้งข้าว สอนเลยเขาขายโลละ สามร้อยเนาะขายโลละสามร้อยถึงห้าร้อยพอทุกคนเอ้ย อืมถ้าแต่แรกๆเนี่ยมันก็จะแพงหน่อย อ่านี่เห็ดผึ้งต่อไปก็จะเป็นเห็ดดินเห็ดแดง อ่าแล้วก็จะเป็นเห็ดปวกเด้อต่อไปอันนี้จะเห็ด มันจะมีหลายเห็ดช่วงนี้นี่จะออกเยอะเพราะว่าฝนตกฝนตกมาแล้วนี่เชื้อรามันก็จะทำงานละพอเชื้อราทำงานมันก็จะ ทำปฏิกิริยากับพื้นดินแล้วก็ ใบไม้มันก็จะเกิดเชื้อราเป็นเห็ดขึ้นมา เราก็จะมีเห็ดให้เก็บตามป่าตาม พื้นที่นะคะที่เป็นป่า ป่าชื้นนะคะทุกคนป่าร้อนชื้นเด้อทุกคนมันจะมาทางนี้ เดี๋ยวสิล้างกันเด้อถ้าได้แกงก็สิถ่ายให้เบิ่ง แรงพุ่นละ โอเคเนาะเดี๋ยวล้างก่อนนะจ๊ะ